เข้ามาแล้วปิดไมค์ไว้เลยนะครับจะได้ไม่มีความลับรั่วไหลนะช่วงนี้บอกตรงๆว่าต้องระมัดระวัง 8/8 ในร้ายกาจมากเลยนะ 8/8 เป็นอะไรที่แบบว่า <laughs> แฉ ประตูมิติแห่งการแฉ ล้วงปมของเราออกมาหมดเลยออกมาตีแผ่นะ เห็นความเป็นตัวตนของเราชัดเจนเลย จะเห็น เราจะรู้จักเลยว่าตัวเราเป็นยังไงนะครับ และต้องทำไงต่อคลีล้างใช่ไหมคลีล้าง เพราะว่าเขาจะให้เราเห็นว่าสิ่งไหนที่เราต้องปรับปรุง เพื่อ ที่เราจะต้องอัปเกรดเนาะพลังงานมาเพื่ออัปเกรดเราเพื่อปรับโครงสร้างให้เราใหม่ ดังนั้นนะครับเขาจะขุดให้เห็นว่าเฮ้ยเธอยังติดปัญหานี้นะเธอยังเป็นแบบนี้นะ เธอต้องแก้ตรงนี้นะ ไม่งั้นเธออดนะอดการอัปเกรดนะ แล้วก็โอเค อ๋อ ยังติดเรื่องนี้อยู่อ่ะปรับ แก้ที่ใจตัวเองไม่ใช่ไปแก้ข้างนอกนะครับ เนาะไม่ใช่แก้ผ้าไม่ใช่ไปแก้คนนู้นแก้คนนี้แก้ใจของตัวเองแก้ไขใจของตัวเองให้มันบริสุทธิ์ให้มันดียิ่งขึ้น นะครับทำตัวเองไม่ต้องไปวุ่นวายกับคนอื่นตอนนี้ก็กลับมา <laughs> อยู่ใช้เวลากับตัวเองเยอะมากขึ้น อยู่กับต้นไม้มีความสุขเนาะอยู่กับต้นไม้ใบหญ้า ไปเที่ยวดูไบนะดูใบดูดอกดูใบนะครับมีความสุขมากๆเลย ขำผมเหรอ <laughs> หรือว่าขำกันมาก่อนเข้าห้องโอเค
เขาคงนึกว่าอาจารย์จะไปต่างประเทศนะคะ
อ๋อ ได้ครับดูไบนี่แหละ
อาจารย์กลับไปกับเชอรี่ได้ไหมคะกลับไปกับหนูก็ได้ค่ะ
นี่ตอนนี้ผมมีดูไบใหญ่มากเลยใบพญากาสัก โอ้โห อลังการงานสร้างมากๆเลย ตามหาที่แผ่นดินเลยนะตัวนี้เป็นยาดีมากๆนะครับพญากาสักเอาหัวมาต้มแก้โรคไตได้นะใครเป็นโรคไตฟอกไต นะครับหามาต้มให้เขา นะน้ำมันจะแดงๆนะครับ ตัวนี้หายากนะไปถึงถ้ำเชียงดาวเนาะ หาไม่เจอ ปกติจะมีเยอะตอนนี้หายไปแล้วเอ้ามาเจอตลาดคำเที่ยงคืนนี้ก็ขุดมาขายโอ้โหไม่น่าเชื่อเลย ใหญ่โตมโหฬาร เราตอนนี้เราชอบปรุงยากันแล้วนะหลายๆคนนะทำเป็นกันแล้วนะครับดูแลตัวเองด้วยสมุนไพรนะครับก็เป็นองค์ความรู้จากจักรวาล ทุกคนสามารถทำได้นะได้ด้วยตัวเองเลยนะครับช่วยเหลือคนใกล้ชิด เรามีทั้งพลังงานเรามีทั้งองค์ความรู้ทีนี้เราก็สามารถดำเนินชีวิตไปได้เนาะ แม้ว่า อนาคต มันเป็นสิ่งไม่แน่นอนนะครับอนาคตอาจจะมีเหตุ ภัยพิบัติเหตุอะไรต่างๆขึ้นมา น้ำท่วมสึนามิหรืออะไรพวกนี้นะครับแต่เชื่อเถอะเนาะว่า เราเอาตัวรอดได้ นะเราจะรอด พวกเราทุกคนจะรอดเพราะอะไร คือเขาไม่ได้แยกเนาะ เขาไม่ได้แยกว่าภัยพิบัติจะเลือก กวาดล้างคนชั่ว เลือกกวาดล้างคนไม่ดี ไม่นะเขากวาดล้างคือกวาดล้างหมดนะครับเขาล้างหมด นะเขาล้างหมดและ ดูสึนามิเนาะเวลาเขาซัดมาเขากวาดเรียบเลยเนาะ เขากวาดอะไรเขากวาดคนที่อยู่ต่ำ เขากวาดล้างคนที่อยู่ต่ำดังนั้นเราทำไงเรารอดเราขึ้นที่สูงไง ขึ้นที่สูง ในความหมายของสายพลังงานคือความถี่ นะครับความถี่นี่แหละสำคัญมากๆเลยเราจะรอดก็ต่อเมื่อเราขึ้นอยู่ความถี่สูง นะครับ จิตเราเมื่อขึ้นสู่ความถี่สูงสิ่งที่เชื่อมโยงกับเราก็คือ Higher Self นะครับและ Higher Self เขารักเราที่สุดอยู่แล้วดังนั้นเขาจะไม่ปล่อย ให้เราเจอสถานการณ์ที่เรารับมือไม่ได้ เขาจะเตือนล่วงหน้าเตือนภัยล่วงหน้าเตือนนู่นเตือนนี้นะเขาจะอยู่กับเราและคอยชี้นำทางรอดให้เรานะครับนี่เราถึงมีกิจกรรม ต้องให้ทุกคนเชื่อม Higher Self ให้ได้ เป็นสิ่งสำคัญมากๆเลยตัวตนของเรานี่แหละ inner ข้างในของเรานี่แหละครับคือตัวนำทางที่ดีที่สุด นะครับภายนอกเราไม่รู้หรอกว่า มันเป็นยังไง เราไม่มีเวลาไปนั่งวิเคราะห์วิจารณ์วิจัยคนอื่นนะครับเราไม่รู้ว่าเขาจะนำทางไปในทางที่ถูก หรือเปล่า แต่ Higher Self ของเราชัดเจน นะและวิธีเชื่อมต่อ Higher Self <laughs> ใจเย็นอย่าเพิ่งทำกับข้าวตอนนี้นะ เดี๋ยวเพื่อนเพื่อนหิว ไปต่อไม่ถูกเลย <laughs> โอเคนะครับวิธีการที่เชื่อมต่อ Higher Self ก็คือขึ้นสู่ที่สูงนั่นเองนะปรับยกความถี่ ทำยังไง คุณก็เห็นชาร์ตแล้วนะเราแจกชาร์ตกันไปทุกคนเก็บชาร์ตเอาไว้ปริ้นเอาไว้ที่หัวนอนแล้วเนาะว่าความถี่ไหน ทำอะไรเราบ้างเนาะ ถ้าเราอยู่ความถี่ต่ำ ความถี่ต่ำมีอะไรบ้างอารมณ์ไหนคือความถี่ต่ำคือตอนนี้คนแยกไม่ออกนะอะไรความถี่สูงความถี่ต่ำชอบคิดไปเองว่าฉันเป็นคนความถี่สูงนะอันนี้คิดไปเองนะแต่ว่าเวลามีเหตุการณ์ต่างๆก็กังวลเครียดกลัวโกรธด่าหรือว่าสารพัดที่จะทำในสิ่งที่เป็นลบ นะครับ ถ้าทำในสิ่งที่เป็นลบอยู่เนี่ย นั่นคือเราอยู่ในความถี่ต่ำแล้ว นะครับ ความถี่ต่ำคือสิ่งที่เราเขาเรียกใบอนุญาต นะความถี่ต่ำมีอะไรบ้าง แน่นอนก็จักระล่างๆของเรานะจักระหนึ่งความกลัว จักระสอง การด้อยค่าตัวเอง จักระสาม ความไม่มั่นใจ นะครับลังเลสงสัยไม่มั่นใจเครียดโกรธวิตกกังวล ทุกอย่าง ความเศร้าความทุกข์ ความกลัว ความรู้สึกตัวเองไม่มีค่า ความรู้สึกว่าตัวเองเป็นคนไม่ดี ผิดพลาด โทษตัวเองทุกอย่าง นะครับนี่คือความถี่ต่ำทั้งหมดเลย และความถี่ต่ำนี่แหละมันคือสิ่งที่จะดึงดูดความทุกข์ความโชคร้ายดึงดูดสิ่งต่างๆเข้ามาหาเรา นะแทนที่จะรอดก็คือไม่รอดแทนที่จะไปได้ดีกลับติดกับตัวเองนะครับตัวเองอนุญาตให้โจรเข้าบ้านเปิดประตูต้อนรับ คนไม่ดีเปิดประตูต้อนรับสิ่งไม่ดีเข้ามาหาตัวเองคือทำร้ายตัวเองนั่นเองนะครับดังนั้นความถี่ต่ำคือสิ่งที่จะถูกกวาดล้าง นะจักรวาลก็บอกแล้วว่าตอนนี้แม่ไกอาเนาะแม่ไกอากำลังจะปรับโครงสร้างและสิ่งที่อยู่ ที่ เบื้องต่ำ ก็จะถูกกวาดล้างแล้วเราจะยอมเหรอใช่ไหมเราต้องหาทางขึ้นที่สูงหาทางรอดหาทางยกความถี่ขึ้นที่สูงด้วยการนึกถึงความสุข นึกถึงความรักเป็นคนที่มีคุณธรรมความดีมีเมตตาจิตนะมีความกตัญญูมีสิ่งต่างๆเนาะ มีจิตที่อยากช่วยเหลือมีพรหมวิหารสี่มีสิ่งต่างๆที่เป็นคน ที่มีคุณสมบัติของเป็นคนดีนะครับเวลาเราเป็นคนดี สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะคุ้มครองนะเวลาเรา ทำความดีเนี่ยมันมีรัศมีสีทองล้อมรอบเรา นะครับ เทวดามิติเบื้องผมต้องรีบสวมวิญญาณอัคทูเรียนพูดให้จบก่อนเวลานะครับให้เวลาตัวเองครึ่งชั่วโมงนะเพราะว่าเดี๋ยวยานต่างๆเขาจะเริ่มมาทำกิจกรรมเชื่อมต่อ Higher Self แล้ว ผมว่า week นี้ หนักหน่วงนะ week นี้หนักหน่วงหลายๆคนเจอนะเพราะว่าอะไรเพราะว่าพลังงานของ888ตัวนี้เข้ามามีบทบาท กับทุกดาวเลยกับทุกคนเลยด้วยนะครับ ก็มีหลายสิ่งหลายอย่างเกิดขึ้นกับกลุ่มจิตจักรวาลของเราเนาะ นะครับก็ แต่มันก็เป็นสิ่งที่สะท้อนให้ผมเห็น ปัญหาของตัวเอง นะครับถ้าเป็นเมื่อก่อน บอกตรงๆว่าถ้าเป็นเมื่อก่อนไม่พูดมากเลยเนาะ ไม่พูดไม่บ่นไม่พูดมากจัดการอย่างเดียวนะครับเป็นคนที่ชอบตัดสิน เป็นคนที่ เผด็จการเนาะ เพราะว่ามีความรู้สึกว่าตัวเองมีภารกิจชัดเจน นะต้องการปกป้องเด็กคนนะที่เข้ามา มีความรู้สึกว่าทุกคนเป็นลูกเราและเราจะต้องดูแลลูกเราให้ดีที่สุดจะไม่ให้ใครเข้ามาทำร้าย เข้ามาพาไปในสิ่งที่ผิด นะเข้ามา ทำร้ายลูกเรา รู้สึกมีอารมณ์นี้นะแต่ตอนนี้เฮ้ยมันสะท้อนให้เห็นอะไรบางอย่าง ว่าเฮ้ยอันนี้มันเป็นอัตตาหรือเปล่า อันนี้มันเป็นการตัดสินเฮ้ยมันใช่ในสิ่งที่เราควรจะเป็นไหม ทุกอย่างมันมีกฎก็จริงแต่ว่า ทุกอย่างทุกคนเขามี soul plan เนาะ มีคนขอร้องมาว่าให้เปลี่ยนวิธีพูดใหม่ การที่คุณโดนแทรก โดนแทรกโดนแทรกโดนแทรกคำนี้มันสร้างรอยแผล มันทำให้เจ็บปวด คนที่ฟังก็ไม่มีความสุข ใช่คือสำหรับผมผมไม่รู้สึกอะไรแต่คนอื่นเซนซิทีฟอ่อนไหวและรู้สึก สำหรับผมความรู้สึกว่าการโดนแทรกเป็นเรื่องธรรมดา เพราะเราอยู่มิติที่3มิติที่4จะแทรกเราอยู่เสมอเลย จะคอย ผลักเราให้เข้าสู่กระแสกรรม ผลักเราอยู่ตลอดเวลาแทรกเราแทรกความคิดสวมความคิดเพื่อให้เราคล้อยตามและทำในสิ่งที่ผิดพลาดเพื่อให้เราชดใช้กรรม ซึ่งมันเป็นความยุติธรรมของเขาไปโกรธเขาก็ไม่ได้เพราะเขาทำหน้าที่ของเขา แต่เรา ตื่นรู้เราต้องรอดจากสิ่งนี้เราต้องไม่หลงกล และเราก็รู้จักวิธีคลีนล้าง แต่หลายคนไม่อยากได้รับคำนี้ ก็ต้องเปลี่ยน ก็ต้องปรับเนาะ ปรับ ใช้คำใหม่ว่า ทุกคนทำตาม soul plan นะครับ ทุกคนพลาดตามที่ วางแผนเอาไว้แล้ว เรามี soul plan มาเพื่อการใช้หนี้ นะครับเพื่อการปรับสมดุลพลังงานเคยทำร้ายใครเอาไว้ มันก็เลยต้องวางแผนมาเพื่อชดใช้ให้กับสิ่งนี้ชีวิตถึงได้โดนกระหน่ำ โดนทำร้ายทั้งที่จริงๆแล้วมันไม่ใช่การที่โดนทำร้ายแต่ว่าชีวิตออกแบบไว้เพื่อมาเพื่อชดใช้ เราตัดสินใจผิดพลาดยังไงรอบหน้าเรามาเพื่อแก้ไขสิ่งผิดพลาดแค่นั้นเองดังนั้นก็เลยเฮ้ย จริงๆมันก็เป็น soul plan เนาะ ไม่มีเหตุบังเอิญ จักรวาลจัดสรรทุกอย่างไว้แล้วเราเองวาง soul plan ไว้แล้วเรามี soul contract ไว้แล้วเราพร้อมที่จะต้องหลงต้องไปเจอเจ้ากรรมนายเวรต้องไปเจอคนคนนี้ชักนำ ต้องเจอคนคนนี้พาไปในทางที่ผิดเพื่อให้เราเจอวิบาก ทุกอย่างวางหมากเอาไว้หมด แล้วเราเป็นใครล่ะทำไมเราต้องไปแทรกแซง มีความฝัน มีจักรวาลสอนในฝันด้วยในนู่นด้วยในนี้ด้วยเนาะฝันว่า รู้ว่า บึงเนี้ยมีปีศาจ ถ้าคนคนนี้ลงไปในบึงเนี้ยคนคนนี้จะโดนตาย จะต้องตาย แต่ในฝัน ห้ามบอก เฮ้ยเราก็อึดอัดใจไหมเราก็อยากจะเตือน อย่าลงไปเลย แต่ถ้าเราบอกเขา เราก็เป็นการแทรกแซงเพราะเขากำลังจะต้องไปใช้หนี้ ผมก็เลยอุ้ยวางตัวยังไงวะ วางตัวลำบากมากๆเลย ใจก็อยากจะช่วยแต่ว่าเฮ้ยพอยิ่งรู้อะไรมากขึ้นรู้ลึกขึ้นเฮ้ยมันยิ่งต้องปล่อยมือปล่อยวาง แต่เราจะสอน ให้คุณมีสติ เราจะทำหน้าที่เป็นผู้นำแสงสว่างมาให้ แต่ไม่ใช่ ชี้ว่าคุณจะต้องเดินแบบไหน นะครับต่อไปจะเปลี่ยนรูปแบบใหม่เนาะเป็นแค่ผู้มอบแสงสว่างและคุณก็นำแสงสว่างนี่แหละ ไปใช้ในการส่อง ตัวคุณเอง ในการส่องทางของคุณ แต่เรื่องของสื่อ ความเป็นส่วนตัวเนาะเราจะไม่แทรกแซงกันอีกนะครับก็ มันเป็นสิ่งที่ผมต้องเรียนรู้เหมือนกัน และต้องแก้ไขตัวเองเหมือนกันทุกคนก็ต้องทำเนาะทุกคนก็ต้องทำในส่วนจะพยายามพัฒนา ครับก็อยากจะให้ทุกคนรอดเนาะ แต่ว่า มันก็อยู่ที่คุณอ่ะ มันอยู่ที่ตัวของคุณเองว่าคุณจะเลือกยังไงนะบางคน มีปมเยอะ พอมีปมเยอะมันก็ถูกแทรกได้ง่ายและถูกล่อลวงได้ง่ายมากและทำให้พลาดง่ายมากนะบางคนรู้แต่ อย่าลืมนะว่า คุณธรรม เป็นสิ่งที่จะช่วยปกป้องเรา เพราะคุณธรรมเป็นแสงสว่าง คุณรู้ คุณเคยสวดมนต์ไหมสวดธรรมจักรกันไหม มรรคมีองค์แปด มรรคมีองค์แปดคืออะไร คุณธรรม8ประการที่คุณจะรอดจากวิบากกรรมพระพุทธเจ้าได้ตรัสไว้แล้ว นะครับและมันตรงกับพลังงานของจักระของเราทั้ง7จักระเนาะ นะครับ ความเห็นชอบ ความคิดชอบการกระทำชอบ วาจาชอบอาชีพชอบ ต่างๆนานาทั้งหมดเลย มีสติเนาะและ สำคัญคือคุณต้องทำสมาธิ นะ นี่แหละครับสิ่งต่างๆเหล่านี้มันเป็นสิ่งที่แก้เรื่องพลังงานทั้งนั้นเลย นะแก้ไขเรื่องพลังงานเรื่องของจักระทุกคนเข้ามาต้องเรียนรู้เรื่องของจักระของตัวเองรู้ว่าจักระของตัวเองติดตรงไหน ปมของตัวเองคืออะไร เรามีปมอะไรเรามีปมขาดแคลน เรามีปมขาดแคลนเราลำบากจังเลยทำไมเราหาเงินไม่ได้เหมือนคนอื่นทำไมเราเหนื่อยจังเลยทำไมเรารู้สึกว่า หาเงินยากจัง ขาดแคลนรู้สึกอยากได้อะไรก็ไม่ได้ ทำไมลำบากนี้ ไม่ใช่ว่าคุณเกิดมาเพื่อ เกิดมาลำบากแบบนี้นะแต่นี่คือคุณ วางแผนเอาไว้ นะครับ ชาติก่อนคุณอาจจะรวยมาก หรือคุณเอาเปรียบคนอื่นหรือคุณไปปล้นของคนอื่นมา คุณถึงต้องชดใช้ความรู้สึกว่าของความไม่มีอะไรเลย คุณต้องสูญเสียคุณต้องได้มายากเพราะคุณเคยเอาเปรียบ นี่มันเป็นโซแพลนทั้งนั้นเลย ดังนั้นพอคุณเข้าใจคุณก็เปลี่ยนวิธีคิดใหม่ คุณต้องถอนจิตสำนึกที่มัน สั่งตัวเองไว้ว่าฉันจะต้องจนฉันต้องลำบากถอนออกมา ฉันเชื่อมต่อกับเบื้องบนฉันจำตัวเองได้แล้วฉันมาจากเบื้องบนฉันมีความอุดมสมบูรณ์อยู่ข้างบน วางใจในจักรวาลเลยพอคุณวางใจได้ปุ๊บเนี่ย ไอ้ปมขาดแคลนมันจะหายไป ใช้หนี้ไปแล้วถือว่าใช้หนี้ไปหมดแล้ว ไม่ห่วงทรัพย์แล้วตั้งใจทำภารกิจเป็นแสงสว่างมอบให้แทน ให้ออกไปแทน แล้วเดี๋ยวอยู่ๆคุณจะพบกับความอัศจรรย์ว่าเฮ้ยมีอะไรไหลเข้ามา ทำไมเงินทองเข้ามาทำไมโอกาสเข้ามาทำไมความช่วยเหลือเข้ามา มันพลิกเลย นะทุกปมเลยทุกปมเลยนะแต่ถ้าเราไม่แก้ที่ตรงนี้ถ้าเราไม่ตื่นรู้เรารู้สึกว่าเฮ้ยเรารู้สึกขาดอยู่ตลอดเวลา อยากได้เนี่ยการแทรกแซงจะเกิดขึ้น ความมืดก็จะวิ่งเข้ามา หาทางให้เราทำสิ่งที่เป็น ทุจริต กู้ยืม นะกู้ยืมหรือ ลักเล็กขโมยน้อยหรือทำอะไรต่างๆหรือฉ้อฉล นะค่อยๆหลอกล่อหลอกล่อหลอกล่อนะครับมันมีวิธีหลอกล่อให้เราไม่รู้สึกผิดด้วย นะครับ มีวิธีหลอกล่อให้เราไม่รู้สึกผิด ด้วยการ เป็นลักษณะการกู้ยืม แล้วก็ เดี๋ยวจะมีเหตุการณ์ให้คุณไม่สามารถใช้หนี้ได้ ทำพลาด เราไม่ได้ตั้งใจเนาะ เหตุนู้นเหตุนู้นเหตุนี้ไม่ได้ตั้งใจ เนี่ยมันค่อยๆสะสมให้เรารู้สึกมันปูทางไปให้เราทำผิดดังนั้นนะครับถ้าไม่มีก็คือไม่มี ไม่มีตัด เพราะให้รู้ว่ามันมี นะทำไงก็ได้ ให้ตัวเองคือเชื่อเถอะว่าจักรวาลไม่มีวันปล่อยให้คุณลำบากหรือให้คุณตาย นะครับเดี๋ยวจะมีทางออกเสมอทำสมาธิเลย นะทางออกมันจะอยู่ในสมาธิเมื่อคุณนิ่ง ว่าง ทางแก้ไขจะขึ้นมาทันทีแต่ถ้าคุณสับสายหาความช่วยเหลือภายนอกยืมหน่อยยืมหน่อยยืมหน่อย ช่วยฉันหน่อยช่วยฉันหน่อยสิ่งนี้มันจะเป็นกับดัก ทางคุณเลยนะและเดี๋ยวคุณจะติดกับที่หนักขึ้นหนักขึ้นหนักขึ้นจมลงจมลงจมลงนะครับ วิธีแก้เนาะระวังนะครับให้มีสติไว้ทุกเรื่องเลยปมขาดความรักก็เหมือนกัน นะครับปมต่างๆมันเป็นกับดักของกรรมทั้งนั้นเลยเพื่อให้เราได้ต้องเข้าไปชดใช้ ตอนนี้เรามีหน้าที่ให้อภัย อโหสิกรรม มาโกงฉันมาอะไรฉันคืนให้เธอถือว่าหายกัน ให้อภัย นะเพราะถ้าฉันไม่เคยเอาของเธอมาเธอคงไม่มาเอาของฉันไปแน่นอน นะครับ ไม่มีเหตุไหนที่เกิดกับเราโดยที่เราไม่ได้ทำมาก่อน นี่คือสิ่งที่เราลงมาเพื่อประสบการณ์นี้ นะครับพระผู้สร้าง ท่าน แบ่งละอองตัวเองออกมานะ แบ่งตัวเองออกมาบิ๊กแบงบึ้มออกมานะเป็นพลังงานท่านเป็นพลังงานและพวกเราคือเศษเสี้ยวของท่านที่แบ่งกระจายออกมาและสร้างรูปแบบของชีวิตขึ้นมาเพื่อเรียนรู้ และส่งข้อมูลกลับไป พลังงานของท่าน ออกไปกระจายออกไปและเราก็ไปหาประสบการณ์ตามดาวต่างๆสร้างสรรค์ และก็ทุกอย่าง เรียนรู้ผลและ ก็รับผลกับมัน และก็เข้าใจแล้วก็วาง นะคือมันเป็นการทดลองทั้งหมดเลย นะมาเพื่อทดลองทั้งหมดวิธีคิดแบบนี้ กระจายองศาไปเลยไม่มีสักเลยวิธีคิดของตัวเราเองไม่เหมือนคนอื่นเราจะคิดในรูปแบบของเราคนนี้ก็คิดรูปแบบนี้นะ นี่แหละครับมันเป็นแบบนี้ชีวิตมันคือแบบนี้และพอเราเรียนรู้จบแล้ว ฉันอยากกลับบ้านละพลังงานจะวิ่งกลับไปที่พระผู้สร้างเหมือนเดิม จะกลับไปที่เดิมที่ออกมาเนาะคุณจะกลับไปรวมกับ High Self รวมกับ Twin Flame และก็กลับมาเป็นพระผู้สร้างเหมือนเดิม ทีนี้มีหน้าที่ ปล่อยออกปล่อยออกความรู้ต่างๆไม่ต้องเอากลับไปเพราะรู้แล้วเข้าใจแล้ววางหมดวางหมดถ้าเราไม่วางจักรวาลก็ จัดสรร สิ่งที่มากระแทกเพื่อให้เรา วางอยู่ดี นะให้เราปลดล็อกออก นะมีหวงทรัพย์ก็ต้องมีเหตุให้ต้องเสียทรัพย์หวงความรักก็มีเหตุให้ต้องเสียความรักหวงอะไรก็ต้องถูกเอาออกหมดเลย เพื่ออะไรเพื่อให้เราบริสุทธิ์ให้เราล้างให้เราไม่เหลืออะไรเพื่อให้เราย้อนกลับกระบวนการกลับไปสู่ความเป็นผู้บริสุทธิ์ข้างบน นะ การเลื่อนมิติขึ้นไปไม่ใช่ขึ้นไปแล้วอู้ฟู่ร่ำรวยชื่อเสียงโด่งดัง นี่นึกคุณกำลังดำดิ่ง ไม่ใช่แล้วนี่คุณสวนกลับ นะคุณต้องปล่อยออก ปล่อย ปล่อยออก ในกระบวนการไม่ใช่จำเป็นว่าฉันต้องเสียทุกอย่างเลยต้องกลายเป็นล้มละลายต้องไม่มีอะไรไม่ใช่ เข้าใจผิดแล้ว คุณมีทุกอย่างสำหรับการทำภารกิจของคุณ คุณสามารถ manifest หรือสั่งได้ทุกอย่างคุณจะ ไม่ค่อยจะมีจิตของความเป็นมนุษย์แล้วนะเวลาคุณเลื่อนระดับเมื่อไหร่คุณจะมีความเป็น being เพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นจิตใจของคุณจะมีความรักมากขึ้นมากขึ้นและกิเลสของคุณเบาลงเบาลง มันจะเป็นแบบนี้นะครับสุดท้ายคุณจะอยากวางทุกอย่าง พร้อมแล้วที่จะขยับปีกตัวเอง นะครับขึ้นข้างบนแล้ว นะนี่คือเป็นสเต็ปเนาะดังนั้นนะครับตั้งใจทำภารกิจตั้งใจเชื่อมโยงและเข้าใจ และเข้าถึง พลังงานของความรักที่ไร้เงื่อนไขให้ได้ แค่นี้เองนะครับ รักแบบ ที่เราไม่แทรกแซง รักแบบที่เราไม่คาดหวังไม่ควบคุม รักคือการให้ รักและให้อภัย ทำให้ได้และปล่อยวาง รักแบบสบายๆนะไม่ทุกข์เลยไม่ใช่รักแบบ โลกใบนี้ที่รักแล้วถ้าไม่ได้ดังใจมันก็ยิ่งทุกข์ ไม่ใช่แต่รักคือการให้จริงๆให้แล้วไม่ได้หวังว่าเขาจะต้อง มาดีหรือมาขอบคุณหรือมาตอบแทนอะไรเลย นะครับนี่คือรักไร้เงื่อนไขที่เราต้องมอบไป นะก็ค่อยๆพัฒนากันไปเนาะทำไปด้วยกันทำไปพร้อมกันให้เราไม่ใช่คนที่จะไปทำให้คนอื่นล้ม ไม่ใช่เราไปคนกดโดมิโนที่ทำให้คนอื่นเจ็บช้ำหรืออะไรพวกนี้นะต้องมีสติ นะจักรวาลจะคอยส่งบททดสอบให้เราเฮ้ยเรายังทำอยู่หรือเปล่าเรายังทำอยู่หรือเปล่า และผลมันก็กระแทกกลับมาที่เรา ความเจ็บมันก็วิ่งกลับมาเฮ้ยเรายังมีทุกข์อยู่เลย ความทุกข์เกิดขึ้นอีกแล้วเกิดที่เราอีกแล้วล้างออก ล้างออกแล้วระมัดระวังรอบหน้า จะไม่ทำให้เขาทุกข์เพราะความทุกข์มันวิ่ง ทำให้ใครทุกข์ความทุกข์วิ่งหาเราทำให้ใครทุกข์ความทุกข์วิ่งหาเรา มันเป็นแบบนี้นะครับดังนั้นมอบความสุขไปดีกว่าให้ความรักไปให้ความรักไปให้ความรักไป นะแล้วความรักมันก็วิ่งกลับมาพลังงานไหนปล่อยไปพลังงานกลับมาที่เรา ดังนั้นนะครับ นี่แหละครับเป็นการที่เราเข้าสู่สายพลังงานเข้าใจเรื่องของความถี่ ถ้าเราเข้าใจสิ่งนี้แล้วเรารอดแน่นอน นะรอดแน่นอนภัยพิบัติยังไงไม่ใช่เรื่องที่เราต้องกลัวอีกแล้วนะครับ เรามาเพื่อช่วยแม่ไก่อาอย่าลืมนะเรามาเพื่อช่วยแม่ไก่อาให้เขาเลื่อนจากมิติที่3เป็นมิติที่5นะครับเป้าหมายของพวก ข้างบนเลย นะ ทั้งยานอวกาศทั้งท่านหลอดทั้งใครก็ตาม สมาพันธ์ดวงดาวต่างๆที่อยู่ข้างบน เขามาเพื่อปรับ ความถี่ของโลกใบนี้ให้ขึ้นสู่มิติที่5นะครับดังนั้นเพื่อลด ความรุนแรงที่จะเกิดขึ้นในโลกใบนี้นะเพราะแม่ไก่อารับพลังงานลบเยอะมากรับความกดดันเยอะมากเลยเรื่องต่างๆการทำลายธรรมชาติของเขาก็ปรับสมดุลอยู่เสมอปรับสมดุล พอปรับสมดุลเปลือกโลกมันก็เคลื่อนเนาะรอยแยกมันก็ทำลาย ทั้งภูเขาไฟทั้งคลื่นสึนามิทั้งการ แผ่นดินไหวแผ่นดินถล่มมันก็เกิดขึ้นนะมันคือการปรับสมดุลแต่เมื่อไหร่ที่ขยับแม่ไก่อาขึ้นมิติที่5ได้ ความสงบสุขมันจะเกิดขึ้นมานะครับโลกก็จะเปลี่ยนแปลง นะมันพลังงานมันจะเปลี่ยนรูปแบบ ก็พวกเราก็เป็นส่วนหนึ่งของสิ่งนี้นะครับ มนุษย์เราทุกคนมีส่วนร่วม รับผิดชอบกับสังคมนะด้วยการเป็นพลังงานบวก เราจะไม่ปล่อยพลังงานลบให้กับโลกใบนี้เพิ่มขึ้นแต่เราจะเป็นความรัก และเป็นแสงสว่าง ช่วยพระอาทิตย์อีกทีหนึ่งอีกแรงหนึ่งเนาะรับแสงจากพระอาทิตย์ลงมาและปล่อยไปให้กับโลกใบนี้ นะครับ